ปีกายนี่
เลือกไปเลือกมามัน
เอาเบิ่งครับ นี่เบิ่ง โอ้ย
เลือกไปเลือกมามันได้อัน
ปีกายโต
กับน้องโบทส่ำกันเลย โอ้ย
ลองก่อนเด้อ ใส่ไผใส่มันเด้อ เบิ่งใส่
ว่าเลือกไปเลือกมา
นี่แหละครับ ปลาเอินตัวแรกของปีครับนี่ ปลามองเอินครับนี่ ปลามองเอิน ปลามองเอิน
ใหญ่หวะ
ตัวแรกของปี โอ้ ย่าน 15 โลอยู่นี่ อย่างต่ำนี่ 15 กิโล โลละ 130 1,300 เกือบ 2,000
โอ้ย มันสิดิ้น
เอาไปสั่ง ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบ่อยากได้ไว้อันนั้นหรอ ยายหยวนบ่เว้าซื่อๆ ความหมายเฮาเอาแล้วก็คือเฮาเอา
บ่อยากได้มันก็อยากได้แหละครับคุณลูก
ตัวนั่นนะที่สวนเราก็เห็นอยู่
เห็นอยู่แต่มัน
แม่น
นี่แหละครับ ปลาเอินครับ ปลาเอิน